สถานีต่อไป ปุณณวิถี
มาแล้วครับเพื่อนๆอาจารย์ขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว
Next station ปุณณวิถี
เนี่ยครับ คือ เราจะ ถึงรถไฟฟ้านี่ก็จะไป ลงสยามนะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อรถ จะต่อรถไปบางหว้ากัน ก็ลองดูว่าวันนี้เราจะไปยังไงอันนี้เริ่มมาที่
ปุณณวิถี
ปุณณวิถีแล้ว เพื่อนๆ ในนี้มันก็จะมี ชื่อสถานี ชื่อสถานีที่เราจะไปลง โอ้ตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนัก นะเพื่อนๆ ข้างนอกฝนลงหนักเลย นี่คือวิถีของ คนที่ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า
สถานีต่อไป บางจาก Next station บางจาก
จะมีชื่อสถานีที่ ที่บอกเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มาจากไหนอ่อนนุชบางจากนะครับ แล้วก็ จะไปลงไหนมันก็จะมีบอกหมด นะครับ ให้เราก็จำไว้ว่า อ่านะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ถึงสถานีหรือเจ้าหน้าที่เราก็ เราก็ถามเขาอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับนี่นี่คือสถานี แต่ละสถานีก็จะมี
บางจาก
อ่าบางจาก บางจากอ่อนนุช บางจากปุณณวิถี บางจากอ่อนนุชพระโขนงเอกมัยทองหล่อ พร้อมพงษ์อโศกนานาเพลินจิตชิดลม สยามนะครับเราจะไปต่อรถที่สยามกัน นะครับเพื่อนๆนี่เราจะไปต่อรถตรงนี้ พอลงสยามเสร็จปุ๊บเราก็จะไปต่อรถอีกทีนึง นะครับเพื่อนๆลองดูว่าเราจะ ไปต่อกันยังไงแต่ตอนนี้ ตอนนี้ข้างนอกรถ ฝนตก ครับ ข้างนอกสถานีตอนนี้กรุงเทพฝนตกนะครับ ก็พาเพื่อนๆ ผจญภัยดูว่า
สถานีต่อไป อ่อนนุช
อืม
Next station อ่อนนุช
เพื่อนๆก็ ตอนนี้รถข้างนอกฝนตกอย่างหนักครับกรมอุตุก็เตือนเรา ว่าให้เราดู อีกประมาณสักสองสามวันข้างหน้าฝน ลงมาอย่างหนัก เราก็ต้อง ระมัดระวังในการเดินทางพอดีอาจารย์วันนี้มาภารกิจที่
อ่อนนุช
ศาลนะครับ ก็จบแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้าน อีกประมาณห้าหกสถานีครับเพื่อนๆเราจะต้อง เห็นไหมครับข้างนอกฝนตกหนัก ข้างนอกฝนตกหนัก ด้วยที่เรา อยากจะมานะครับอยากจะมาอยากจะ
สถานีต่อไป พระโขนง
อยากจะลองขึ้นดูเพราะว่านานแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับเราก็เผื่อเราจะลืม
Next station พระโขนง ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้านี้จะให้บริการถึงสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นสถานีสุดท้าย
อืม
Attention please. This train terminates at เกษตรศาสตร์ University.
อ่าแล้วก็จะบอกเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนๆ การขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ไม่ได้ยากอะไร อ่าถ้าเราไม่เข้าใจก็จะมีเจ้าหน้าที่ นี่นะตอนเช้าอาจารย์ขึ้นมาเขาก็จะมี อันนี้จากบางนาอ่อนนุช ไปลงที่สน.บางหว้า สถานีบางหว้านะ ก็เป็นราคาห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาทนี้เราจะไปสายเดียวไม่ได้เราต้องไปต่อรถนะครับ เราจะต้องไปต่อรถอีกก็จะต้องไปลงที่สยาม พอลงที่สยามเสร็จปุ๊บเราก็ จะไปลงอีกชั้นสองนะครับเพื่อที่จะไปรอรถ เข้าทางฝั่งธนเข้าไปสน.บางหว้า อ่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือในต่างประเทศนะครับการ
พระโขนง
อ่าการที่เราจะอ่า เรียนรู้เองเราก็เดินเดินเดิน เดินทางเองนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะ อันนี้ก็จะนี่นะครับอันนี้บัตร อ่าบัตรนี้คือเราข้างนอกฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ บัตรนี้คือเราตอนตอนที่เราซื้อนะครับเขาก็จะให้บัตรมา เราก็จะเอาบัตรคืนที่ช่องที่เราออกสถานีสุดท้ายที่เราจะออก นะครับนี่คืออ่าที่เราจะต้องไปต้องไปต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็ในหน้าของสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟ ก็จะมีอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่า
สถานีต่อไปเอกมัย
อ่า ระยะระยะว่า
Next station เอกมัย
อ่า เนี่ยจะเป็นมีการประกาศอยู่บ่อยๆว่าเราจะลงสถานีไหน นะครับ อ่าถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามเจ้าหน้าที่นะครับทุกทุกที่นะครับทุกสถานีที่ อ่ารถไฟฟ้าได้วิ่งผ่านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว อ่า อ่าเพื่อน
เอกมัย
ๆอ่าเอกมัยแล้วครับเพื่อนๆแต่เราก็ดูเราก็ฟังเป็นระยะระยะ ฟังว่าตอนนี้ถึงที่ไหน ครับถึงที่ไหนถึง สถานีไหน เราจะไปต่อรถไหนแต่ก่อนที่เราจะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องถาม นะครับวันนี้ก็จะมีคนเข้าคนออก คนเข้าคนออกอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่าครับถ้าไม่เรียบร้อยนะครับก็ประตูนี้ก็จะไม่ไม่ปิดจนกว่าผู้โดยสารจะเข้าจนหมด เมื่อ อ่า ตอนที่ อ่า ผู้คน ขึ้นรถไฟฟ้าต้องแย่งกันขึ้นเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วนี่ ก่อนที่เหตุการณ์บ้านเมืองเราจะเจอ อ่า วิกฤตกับ
สถานีต่อไปทองหล่อ
โรคภัยไข้เจ็บนี้นะครับ คนเยอะมากนะครับ
Next station ทองหล่อ
คนเยอะมากแล้วก็ อ่า อ่า ต้องแย่งกันขึ้นนะครับ แทบจะไม่มีที่จะยืน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ต้องเบียดเสียดกัน เราต้องคอยดูคอย อืม นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็มัน อ่า เป็นเพราะว่าช่วงที่วิกฤตคนก็น้อย นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ครับ ส่ง ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับ ที่เรายังไม่รู้ว่า เราจะไป ขึ้นรถไฟฟ้ายังไง
ทองหล่อ
อ่า ต้องรอแล้ว ใกล้แล้วครับ เราจะไปต่อรถที่ อ่า สยามนะครับ พอถึงสยามนี่เราก็จะ ต่อรถอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ครับ เราจะต่อรถอีกเที่ยวหนึ่ง เนี่ยนะครับ ผู้คนก็จะ วนขึ้น มากมายนะครับ นี่แหละครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้า ถ้าคนยังขึ้นไม่หมด แล้วก็ มีเหตุประตูก็จะไม่ปิด เจ้าหน้าที่ก็จะไม่ ไม่ให้รถออก อันนี้เป็น เป็นความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย อ่า ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ อาจารย์ก็จะ อ่า
สถานีต่อไปพร้อมพงษ์
พาลุยกันวันนี้
Next station พร้อมพงษ์
อ่า ครับ อ่า ต่อ เดี๋ยวว่ากัน คลิปต่อไปครับว่าเราจะไปลงที่สยามแล้วเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง ต่อรถลงยังไงอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ